สวัสดีค่ะป้าอ้อยเองค่ะ มาตามนัด I485 ค่ะ โอ้ วันนี้อากาศเย็นมาก หนาวค่ะ หลังจากเย็นมาไม่กี่วันหิมะตามมาอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็นหิมะไหม อันนี้เป็นวันที่สองครั้งที่สองค่ะที่หิมะที่บ้านบ้านนี้ตกมาป้าอ้อยเข้ามาเจอหิมะแรกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เดี๋ยว สวยยัง <laughs> โอเค ไม่ให้เสียเวลามาเริ่มกันเลยค่ะ การที่ป้าอ้อยทำคลิปแล้วก็เอาเรื่องของ I485 มาพูดเนี่ยป้าอ้อยบอกก่อนนะคะว่าเป็นเรื่องของป้าอ้อยเองประสบการณ์ของป้าอ้อยเองเท่านั้น เพราะนั้นเนี่ยมันมีหลายคนหลายอย่างที่หลายหลายวีซ่าที่เข้ามาแม้กระทั่งเรื่องของวีซ่าการแต่งงานหรือวีซ่าคู่หมั้นอะไรพวกนี้เพื่อเข้ามาปรับสถานะที่นี่เนี่ย มันมีหลายหลายเขาเรียกว่า immigration category ค่ะ แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นเรื่องของเอกสารต่างๆ หรือการอะไรที่เอาเข้ามาประกอบกัน หรือว่าหัวข้อต่างๆ บางครั้งก็จะมีมากกว่าน้อยกว่า แต่ในส่วนของการทำคลิปป้าอ้อยพูดถึงเฉพาะเรื่องของป้าอ้อยนะคะ แล้วก็ต้องขอโทษคนอื่นด้วยที่ป้าอ้อยไม่สามารถเอาเรื่องของการกรอกวีซ่าสำหรับ การกรอกแบบฟอร์มของวีซ่าอื่นๆ เข้ามาพูดถึง ในที่นี้ได้เพราะไม่ทราบจริงๆค่ะ แต่เชื่อว่าอย่างน้อยข้อมูลที่ป้าอ้อยได้เอามาพูดมาบอกเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนรุ่นหลังๆที่จะตามเข้ามา แล้วนอกเหนือจากนี้ป้าอ้อยยินดีนะคะ ถามเป็นการส่วนตัวเข้ามาได้ หรือคอมเมนต์เข้ามาป้าอ้อยยินดีตอบ ถ้าป้าอ้อยทราบนะคะ เรามาเริ่มเรื่อง instruction กันเลยค่ะ ก่อนที่จะไปไหนเรามารู้จัก USCIS กันก่อนค่ะ USCIS คือใครคะ USCIS ย่อมาจาก US Citizenship and Immigration Service ซึ่งเขารับผิดชอบในเรื่องของพลเมืองค่ะ พลเมืองและการตรวจคนเข้าเมืองการที่คนเข้ามาในเมืองนั่นเอง <coughs> เว็บไซต์ของเขาก็คือ www.uscis.com ค่ะ มีข้อมูลมีสาระมากมายก่ายกองให้อ่านในนั้นเลยค่ะ I485 คืออะไร I485 ก็คือการลงทะเบียนเพื่อจะเป็น permanent resident หรือใช้เป็นการปรับสถานะหรือ adjust status ตามกฎหมายของอเมริกาค่ะ ใครกันบ้างที่จะเป็นคนกรอกแบบฟอร์มนี้มี 2 ส่วน ส่วนที่ 1 ก็คือ principal application ก็คือเรานั่นเองอะค่ะ ส่วนที่ 2 เขาเรียกว่า derivative applicant ค่ะ ก็คือ spouse คู่สมรสหรือลูกของเรานั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะคู่สมรสหรือลูก ต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนะคะ ไม่ใช่ไปขอใครมาเลี้ยงหรือเอาหลานมาเป็นลูกแต่ไม่มีการทำเรื่องเป็นกฎหมายนะคะ หัวข้อต่อไปคือเรื่องของ general instruction นะคะ general instruction ที่เขาพูดในเบื้องต้นนี้คือพูดเฉพาะหลักๆ รายละเอียดมันก็จะตามมาในท้ายๆนะคะ แบบฟอร์ม คุณจะต้องไปอัปโหลดแบบฟอร์มที่อัปเดตเข้ามา ปัจจุบันเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นแบบฟอร์มของวันที่ 31 ตุลาคม ปีพศจำไม่ได้แน่นอน เข้าไปคอยดูแล้วกันนะคะ แล้วก็เรียนนิดนึงแบบฟอร์มเนี้ยบางทียังไม่ถึงวันที่มัน expire เนี่ย แต่ว่าเขามีอะไรเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงเขาก็อัปเดตนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามก่อนที่จะกรอกเข้าไปดูนิดนึง แล้วก่อนที่จะส่งก็กดเข้าไปดูอีกนิดนึงว่าสิ่งที่เราทำเป็นแบบฟอร์มที่อัปเดตเราจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ถ้าคุณไม่มีอินเทอร์เน็ตเขาก็มีเขียนว่าให้โทรไปที่ 800 375 5283 ถ้าคุณเป็นคนที่การรับฟังไม่ดีหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่า deaf ก็ให้โทรไปที่ 800 767 1833 USCIS จะมีบุคคลคอยช่วยเหลือและแนะนำนะคะแล้วก็พูดถึงเรื่องของ G325A ค่ะ G325A เนี่ยเป็นคือ biographic info เป็นเรื่องของตัวเราเอง ซึ่งปัจจุบันไม่ใช้แล้ว ที่เอามาพูดบอกว่าไม่ใช้แล้วเรามาพูดทำไม ก็เพราะว่าเดี๋ยวไปอ่านเจอข้อมูลเก่าๆเขาพูดถึงว่าต้องกรอกแบบฟอร์มนี้ ไม่ต้องกรอกแล้วนะคะ ไม่ใช้แล้วค่ะ Signature ทำแบบฟอร์มเสร็จ คุณจะต้องลงชื่อของคุณด้วยนะคะ ห้ามใช้สแตมป์ตรายางเมื่อก่อนเป็น manager อยู่เมืองไทยค่ะ เซ็นเอกสารขี้เกียจใช้ตรายางปั๊ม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 อันนี้ไม่ได้นะคะ ต้องเซ็นค่ะ ต้องเซ็นจริงๆ แล้วก็ห้ามพิมพ์ด้วยค่ะ แล้วก็เรื่องของ filing fee ก็คือค่าลงทะเบียนค่าสมัครนั่นเอง เดี๋ยวมีบอกตอนท้ายค่ะ evidence ก็คือพูดถึงเรื่องเอกสาร biometric นี่คือ จะต้องมีการไปแสดงตัว อาจจะโทษค่ะ อาจจะต้องมีการไปแสดงตัวด้วยนะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องของ translation เอกสารที่จะต้องแปล How to fill the form คะใน instruction เขาเขียนว่า how to fill the form I485 พิมพ์ยังไง ใส่ข้อมูลกันยังไง fill ข้อมูลยังไง หมึกดำ ต้องใช้หมึกดำเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะพิมพ์หรือจะเขียนต้องใช้หมึกดำในการทำข้อมูลนะคะ ในการกรอกข้อมูลค่ะ ที่ป้าอ้อยทำป้าอ้อยก็ไปอัปโหลดฟอร์มเปล่าออกมา แล้วป้าอ้อยก็มา save as ไว้ใน PDF แล้วป้าอ้อยก็กรอกแบบฟอร์ม แล้วป้าอ้อยก็เซฟไว้ มันก็จะไม่หลุดหายไป พออยากจะทำอีกก็เข้าไปทำใหม่ ไปอัปเดตมันใหม่นะคะ หรือถ้าไม่งั้นก็ง่ายๆ คือปริ้นออกมาแล้วมานั่งอ่าน เขียนแล้วเขียนอีกลบแล้วทำได้ค่ะ แต่เวลาของจริงมาเราก็เอาข้อมูลที่เราเขียนเนี่ยไปพิมพ์ใส่ แล้วก็ save as เก็บไปด้วยก่อนที่จะส่งไป เวลามีอะไรเราจะได้กลับเข้าไปดูนะคะ Extra space ค่ะ ถ้าที่เขาให้กรอกเกิดไม่พอ อย่างเช่น คุณเคยทำงานมาบริษัทคุณต้องให้ข้อมูลเขา มันมีมากกว่าที่เขาให้เราใส่ เราก็ต้องไปเพิ่มที่ part 14 ที่อยู่หน้าท้ายๆของแบบฟอร์มนะคะ USCIS Online Account Number ค่ะ ตัวนี้ก็คือถ้าหากว่าคุณเนี่ยเคยได้ยื่นแบบฟอร์ม หรือว่าลงทะเบียนอะไรกับ USCIS ไว้จะมี แต่ป้าอ้อยไม่มีป้าอ้อยก็เลยไม่ได้ใส่ แล้วก็ I94 I94 คือแบบฟอร์มชนิดหนึ่งเป็นเรื่องของการเดินทาง record ของการเดินทางว่าเราได้เคยเดินทางเข้ามาในอเมริกาเมื่อไรไปลงที่ไหน port คืออะไร ก็มีวันหมดอายุของแบบฟอร์มด้วยนะคะ แบบฟอร์มนี้ต้องใช้นะคะ แล้วเข้าไปพิมพ์ออกมาค่ะ Employment History ก็คือประวัติการทำงาน เขาขอย้อนหลัง 5 ปี คุณเคยทำงานมากี่ที่ที่ไหนบ้างภายในให้ 5 ปีคุณต้องใส่ข้อมูลเข้าไปให้เขานะคะ แล้วจะให้ดีควรจะมีหนังสือรับรองการทำงานของที่นั่นเอาไว้ด้วยก็ดีค่ะ ของป้าอ้อยอ่ะทำมา 22 ปีในบริษัทสุดท้ายก่อนที่จะเกษียณป้าอ้อยก็เลยไม่มีปัญหา แล้วก็ข้อต่อไปคือเรื่องของ biographic information ค่ะ เรื่องของตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ว่าคุณเป็นคนเชื้อชาติอะไร เป็นคน Asian ค่ะ เราเป็น Asian นะคะ แล้วก็ คุณขาวคุณดำผมคุณสีอะไรตาคุณสีอะไร นอกจากนั้นก็จะมีเรื่องความสูง น้ำหนัก ตอนเราอยู่ไทยความสูงเรา กี่เซน กี่เมตร น้ำหนักกี่กิโลที่นี่ไม่ใช่นะคะ ความสูงเขาให้กรอกเป็น feet ค่ะ 1 feet เท่ากับกี่เซน1 feet เท่ากับ 1 ฟุตเท่ากับ 30 เซนค่ะ เราก็ไป convert เอาก็ได้ ส่วนน้ำหนักก็ให้ใส่เป็นปอนด์ค่ะ ไม่ใช่กิโลนะคะ 2.2 อะไรสักอย่างปอนด์เท่ากับ 1 กิโล ส่วน contact information หรือ declaration หาก ในตอนท้ายคุณจะต้องมีการใส่ข้อมูลของคุณเสร็จใช่ไหม แล้วก็จะมีหาก คุณไม่ได้ทำแบบฟอร์มเอง คุณไม่ได้กรอกแบบฟอร์มเอง ก็จะต้องมี interpreter ค่ะ เขาจะเขียนคำว่า interpreter คุณจะต้องเอาข้อมูลของเขาใส่ไปด้วยว่าเขาคือใครเบอร์ติดต่อเบอร์อะไร มีการลงชื่อด้วยนะคะ นอกจากนี้ถ้าคุณใช้ทนาย จะต้องมีการกรอกแบบฟอร์ม G28 แนบไปด้วยนะคะ Evidence ค่ะ เรื่องของ evidence evidence ที่จะใช้เนี่ย ส่วนมากก็จะขึ้นอยู่กับเรื่องของ immigration category คุณ apply ใน immigrant ของ ตัวไหน อย่างของป้าอ้อย KI ย้ำจัง KI <laughs> รูปถ่ายค่ะ รูปถ่ายที่คุณจะต้องแนบไปให้เขาเนี่ย ฟอร์ม I485 2 ใบ ถ้ามีฟอร์มอื่นอีกก็ต้องมีแนบอีกนะคะ ก็ต้องมีแนบไปด้วย คุณจะต้องเข้าไปอ่านในแบบฟอร์มนั้น แล้วเอาไว้ป้าอ้อยจะค่อยๆทยอยทำแล้วก็จะบอกคุณ รูปถ่ายสองใบเนี่ยเป็นพาสปอร์ต type นะคะ มาจนถึงวันนี้แล้วค่ะ ถ้าไม่รู้ว่าพาสปอร์ต type เป็นไงก็ไม่ใช่แล้วค่ะ คุณต้องทราบว่าพาสปอร์ต type เป็นยังไงนะคะ แนบไปด้วย แล้วก็จะมีสำเนาพาสปอร์ตค่ะ แล้วก็เรื่องของใบเกิด แล้วก็ให้แนบ I-797 เป็น Notice Approval ที่เขาส่งมาให้ ใบแต่งงานแนบไปด้วยค่ะ แล้วเขาพูดถึง Public Charge Declaration of Self Sufficient อันนี้คือ I-944 ค่ะ ที่เราต้องกรอก แล้วถ้าอยากรู้ป้าอ้อยจะทำให้นะคะ ตามป้าอ้อยไปดูด้วยค่ะ Report of Medical Examination ก็คือการตรวจสุขภาพ ให้กรอก I-693 ปะหน้าไปด้วยค่ะ ถ้ามันหมดอายุคุณจะต้องทำใหม่นะคะ แล้วก็แจ้งเขาแล้วเอาไปให้เขาตอนที่คุณไปสัมภาษณ์วัน interview ค่ะ Certified Police and Court Record of Criminal ถ้าคุณเคยถูกจับคุณเคยต้องขึ้นศาล คุณจะต้องมีเอกสารเหล่านี้แนบไปด้วยนะคะ Filing fee ค่ะ Filing fee ตอนป้าอ้อยทำป้าอ้อยจ่ายไป 1,225 เหรียญนะคะ แต่ตอนนี้ขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็แนะนำนิดนึงนะคะ เวลายื่น I 485 เราควรจะทำ I 944อ๋อเราโทษทีค่ะ I 765 กับ I 131 ไปด้วย เราจะได้ไม่เสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม เดี๋ยวมาต่อกันคลิปที่ 2 เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ